ครับให้โอกาสเวทีมาหน่อยหนึ่งยังดีครับได้มีโอกาสพูดคุยกัน ครับ ในทั่วโลกในเอเชียเนี่ยเราจะอยู่อันดับประมาณ100นะครับหรือแม้แต่กับ แค่ในระดับ individual หรือจะเป็นในลักษณะขององค์กร
โทษนะครับกล้องหลังด้วยนะครับผม ได้ครับโอเคขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
คืออะไรเอ่ย
สัญลักษณ์
ขออนุญาตกล้องหลังด้วยนะคะ
เดี๋ยวขอวิดีโอด้วยครับสักครู่นะครับท่าน ขอวิดีโอด้วยครับรบกวนนิดนึงนะครับ ครับนะครับสักครู่นะครับหนึ่งสอง กล้องหลังก่อนนะครับผม
ขออนุญาตนะครับ
ให้ทุกคนซื้อของออฟเซ็ตเองด้วย Breaking ไฟฟ้า ตีความ ขอไม่เอาแก้วน้ำขอเป็นแค่ water dispenser ใช้ไฟฟ้าจากไหน ใช้อาหารยังไง แล้ว transportation เป็นยังไงเนี่ยต่างชาติเนี่ยมันเริ่มให้บีบบีบบีบเข้ามาถึงได้บอกว่าแล้วยิ่งเรามีสถานการณ์อย่างเช่นเชียงใหม่กับเชียงรายเนี่ย มันสะท้อนได้เห็นเลย มันไม่ใช่แค่น้ำด้วยมันมีดินมีเคลนมาด้วยนะ เขามองเห็นไหมขนาดเห็นใน AI มันบอกได้นับภาษาอะไรกับภาษามือทำไม AI
อยากลองเล่น
อย่าเลยเดี๋ยวมันทักถูกครับ ไปผู้จัดการโอ้โหเป็น micro LED แล้ว ใช่มันสามารถ แล้วก็ protect
อันนี้เป็นบอร์ดเกมที่คนไทย
ครับอธิบายเกมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ อยากอธิบายต้น นะครับอาชีพ worker นะครับเป็นอาชีพที่ต้องบอกก่อนว่า เมื่อใดก็ตามที่เราทำงานไปเรื่อยๆอยู่ข้างหน้าสังเกตไหมครับ SEC มันจะจับคนหน้า นะครับแต่อาชีพ worker ไม่มีอะไรครับ SEC นะครับต่อมาอาชีพ professor อาชีพนี้ครับ
ทำผ่านไลน์ ไปขอ consent จากคนรถที่ผมกำลังจะจ้าง พอโอเคปุ๊บ ทางทีมงานก็จะไปประสานกับตำรวจ นี่เป็นเหมือน one stop service อ๋อคือมันเอามาไว้สำหรับเวลาเดินอยู่ใน AR หรือไปใน Metaverse เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเล่นเกม เดินไปแล้วมันจะมี แต่ว่าเพียงแต่ว่ามันจะเดินไปเรื่อยๆจะเดินซ้ายเดิน
เรียนแล้วได้เงิน ซึ่งเราจะได้ support จากถ้าเกิดมาเนี่ยเรามี
ก็จะ เจอ
จะซัดกันเอง
เราเห็นอนาคตเนี่ยมีเรื่องอะไร เชิญท่านอดีตนายกก่อน
ผมเลือกนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการเพิ่มทักษะให้กับคน นะครับ แล้วก็หลักของตรงนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่จะให้กรมพัฒนาฝีมือแรงงานเป็นคนมาอบรมหรืออะไร แต่ว่า
ไม่ใช่ซอฟต์พาวเวอร์ด้วย
ไม่ใช่ครับ <laughs> อันนั้นไว้เดี๋ยวคุยกันได้อีกชั่วโมง <laughs> แต่ว่าก็คือหลักก็คือต้องการให้ภาคเอกชน เป็นผู้ที่ให้ทักษะตัวนี้ด้วย เพราะเอกชนก็ทราบว่าต้องการคนมีทักษะแบบไหน แล้วก็จะทำให้มันเป็นกระบวนการที่จับเอาความต้องการของคนที่อยากมี รายได้สูงขึ้นจากทักษะที่ดีขึ้นมาชนกับคนที่กำลังต้องการกำลังคนที่มันขาดแคลนไป
เรากำลังจะตกงานออฟฟิศฉันกำลังจะยุบตำแหน่งฉันเนี่ยฉันต้องไปเรียนอะไรเพื่อยังรักษาตำแหน่งนี้อยู่หรือฉันจบมหาวิทยาลัยใหม่ๆมหาวิทยาลัยไม่ได้สอนเลย ทักษะข้างหน้านั้นเราต้องไปเรียนเนี่ย มันต้องมี list ไหมว่าอาชีพอะไรที่คุณจะไปเรียน
คือกระบวนการมันสำคัญ เพราะสิ่งแรกที่ผมจะตอบคุณสุทธิชัยคือ อย่าให้รัฐบาลเป็นคนเลือกเลย
อย่า
อย่า
อยากหรืออย่า
อย่า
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 รัฐบาลรู้จริงหรือเปล่า
ก็เพราะรัฐบาลรู้น้อยกว่าไง สิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คือว่ากระบวนการเนี่ยต้องมาจาก
นี่คุณด่าคนอยู่ในรัฐบาลคนหนึ่งนะ
ไม่ใช่รัฐบาลของผมนะผมเป็นแค่ส่วนหนึ่ง
แค่เป็นผู้อาศัย
เป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาล ระเบียบนี่ redundancy เอ่ยนะครับ paperwork เอ่ยเนี่ยมันกำลังไปดึงเอาศักยภาพเหล่านั้นเนี่ยไม่ให้ออกมา ถ้าหากว่าเราสามารถทำให้มันทุกอย่างสมมติ digitize government ทั้งหมดได้ ผมยังเคยพูดบอกว่าใช้นโยบาย DDT ไม่ใช่เอา DDT ไปฉีดตายหมดนะ แต่ว่า
DDT นะ
คือ deregulation นะครับ digitization แล้วโดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาเนี่ยมันจะสามารถดึงเอาศักยภาพของคนไทยที่มีอยู่ในระยะสั้นเนี่ยออกมาใช้ได้เร็วที่สุด แต่พอผมบอกว่าในระยะยาวเนี่ยถ้าเอาเรื่องนโยบายเดียว ผมอยากจะให้ทุกคนเริ่มเปลี่ยนความคิดว่า กลับมาดูสิ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้ เพราะวันนี้คือผมอยู่กระทรวงพมด้วยนะครับ คนสูงอายุเนี่ยวันนี้นะครับพี่ม้ากับ
อย่ามองให้มันจิ้ม
Transition ซึ่งอีกหน่อย CBAM อะไรก็จะมาแล้วใช่ไหมก็จะเปลี่ยนกฎการแข่งขันการธุรกิจทั้งหมด อันที่ 4 คือ social contract ที่เปลี่ยนไป คนที่อายุเยอะขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ retirement age ก็ไกลขึ้นเรื่อยๆทำงานนานขึ้นเรื่อยๆ female ก็ออกมาทำงานนอกบ้านแล้วก็เป็นผู้นำองค์กรมากยิ่งขึ้น role ของเทคโนโลยีที่มาที่มันจะมาเปลี่ยนแปลง future of work อีกเนี่ยมันเป็น 4 major change ที่มาพร้อมๆกัน นะครับแต่ถ้าให้เลือกอย่างหนึ่ง
ถ้าให้
Middle income trap มาเกือบ 20 ปี เราติดอยู่ใน secondary economy เราไม่สามารถที่จะ transition ไปเป็น tertiary economy ได้เลยหนึ่งก็คือความสามารถของคนต้องไปด้วยใช่ไหมครับสองกฎหมายมันต้องตามให้ทันปรับเปลี่ยนให้ทัน อย่างที่ 3 คือเราต้องลงทุนใน critical infrastructure ให้พร้อมนะครับซึ่งเราพึ่งพาแต่ physical trade อะไรส่งออกก็ต้องจับต้องได้ข้าวหอมมะลิยางพารารถสันดาปใช่ไหมครับมันต้องจับต้องได้หมดทุกอย่าง แต่ประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยเขาพึ่งพา digital trade Service Trade Digital Service Trade แล้วก็ Green Trade เป็น activity ใหม่ของ income ของ GDP ที่ตอนนี้ประเทศจีนเนี่ยขึ้นถึง 44% ของ GDP เขาแล้วเนี่ยเกิด
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับให้กับทั้ง 4 ท่านนะครับ เหมือนเรากำลังดูการแข่งขันกีฬาอยู่นะครับ มีฮุกนะครับมี
ใช้ได้ครับใช้ได้ครับ มาแกแฟนคลับได้เดินไปด้วยกันแล้วก็ตรงนี้จะได้ช่วยกันนะครับ โอ้ผมคิดว่าความรู้
หัวข้อถัดไปนะคะที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่ถึง 5 นาทีนี้แล้วนะคะ กับหัวข้อชาร์ตตีบรรณาธิการบริหารสำนักข่าว
งั้นเดี๋ยวขอด้วยนะครับ
หัวข้อถัดไปนี้นะคะกำลังจะเริ่มต้นขึ้นที่ฮ2นะคะ
ขอตรงนี้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ที่อยู่ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปนะคะ
รูปนะครับ
แล้วหัวข้อถัดไปนะคะก่อนที่เราจะเริ่ม session ขึ้นเราจะมีตัวเลขนะคะเพราะว่าการเสวนาหัวข้อพิเศษ